อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น อุ๊ย คุณเป็นใคร มาระบายสีรถผมทำไม สวัสดีครับ พบกับเต้ย Channel ช่องของเต้ยนะครับ ก็วันนี้ฝนตกนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน แล้วก็เกินไม่มีด้วยนะฮะ <laughs> สิ่งที่ทำก็คือนี่ นึกสนุกกันอีกแล้วนะครับ กับแฟนนะ วันนี้ก็จะมา เออเราจะมาระบายสีนะครับ โลโก้ Royal Enfield นะครับ ตรงเครื่องยนต์ของรถนะฮะ ของ Classic สามห้าศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ ครับ วิธีการนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเตรียมชานมไข่มุกก่อนนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาทำนานนะฮะ ก็ขั้นแรกนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดเนาะ ตัวโลโก้เขาครับ ก็เอาแปรงสีฟงสีฟันขัดนะครับทำความสะอาดนะครับ พอทำความสะอาดเสร็จเนี่ย สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือสีกระป๋องนะครับ แนะนำให้เป็นเอ่อดำเงานะฮะ แล้วก็สำลีนะครับสำหรับเช็ดทำความสะอาด แล้วก็เช็ดสีที่หลุดออกจากเอ่อตัวเบ้า Royal Enfield นะครับ ที่สลักไว้นะฮะ ต่อไปเป็นพู่กันนะครับ พู่กันผมก็ใช้เป็นเบอร์เบอร์สามกับเบอร์หกนะครับสามเนี่ยจะเป็นเบอร์เล็กนะครับ เอาไว้สำหรับเอ่อจุดเล็กๆนะครับ ส่วนเบอร์หกเนี่ยฝั่งเนี่ยครับ ด้วยความที่ว่าร่องมันใหญ่นะ ก็ต้องใช้เบอร์หกระบายนะครับ จะไวกว่านะฮะ แล้วก็ตัดขวดนะ ฝาขวดนะครับ เพื่อเอ่อพ่นสีลงไปให้เขาเป็นน้ำนะครับ เพื่อใช้สำหรับพู่กันจุ่มแล้วก็ระบายนะครับ แล้วก็มีน้ำยาล้างเล็บนะครับ น้ำยาล้างเล็บนี่ก็เหมือนกันนะครับทำความสะอาดแล้วก็เช็ดสีที่หลุดออกจากเบ้าโลโก้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูรอบๆนะ ตอนนี้ก็มือผมค่อนข้างสั่นนะครับ แฟนก็ลงสีไปได้สองตัวนะครับ ตัว R กับตัว O นะครับ สีอาจจะต้องลง สองถึงสาม รอบนะครับ เพราะว่ามันไม่เสมอเหมือนการพ่นนะครับ เพราะว่าเป็นการระบายสีโดยพู่กันนะฮะ นะครับ ก็เราก็จะพ่นนะครับ Royal Enfield ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะอีกฝั่งหนึ่งเนาะนะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นนะครับ มันเป็นเบ้าเนาะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยยังคิดไม่ออกนะครับ ว่าเราจะระบายยังไงนะ คิดอยู่ว่าจะระบาย เออ นะครับ ตรงแบบไม่ได้ระบายตัวอักษรครับ ระบายกรอบเขานะครับ แต่เป็นตัวอักษรไม่ให้เป็นสีเงิน ซึ่งน่าจะยากนะครับ หรือว่าจะระบายแบบเป็นตัวอักษรลงไปนะครับ ส่วนสีเงินตรงเนี้ยเอาไว้นะฮะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงนะครับ ก็ที่ทำนี้ไม่ได้ทำเล่นหรืออะไรนะครับ เพราะว่าคือผมมาเคยทำมาคันหนึ่งแล้วนะ ก็คันนั้นนะครับเป็น Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบ เอช ยู นะฮะทำมาสามปีนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานหน่อยนะครับ งานที่ทำให้กับ Suzuki จี ดี นะครับ ทำมาสามปีแล้วนะครับ คือ Suzuki จี ดี เนี่ยตัวฝาเครื่องนะครับเขาจะเอ่อพ่นสีมาจากโรงงานแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็เอาเหมือนเหมือนกันครับ เหมือนกับที่ทำอยู่ตอนนี้ครับ ก็ทำกระบวนการเดียวกันวิธีการเหมือนกันนะครับ ก็ติดทนนานมาสามปีแล้วนะครับ ซึ่งตัวเอ่อ Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะติดดีกว่านะ ส่วนตัวนะ เพราะว่า จี ดี เนี่ยโดนพ่นสีมาจากโรงงานนะครับ แต่ฝาเครื่องของ Classic สามห้าศูนย์ เนี่ย นะครับ เขาเป็นเออเหล็กปัดเงามานะครับ ก็ผมคิดว่าสีเนี่ยน่าจะจับเนื้อเหล็กได้ดีกว่าสีจับสีนะครับ เนาะเดี๋ยวผลงานเสร็จอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราก็ลงสีฝาแข้งเครื่องทั้งสองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูงานกันนะ นี่ครับ นี่เศษซาก อุปกรณ์ที่จะทำนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับผมที่ใช้ทำไปนะ นี่ฮะ ตอนนี้ผมทำอย่างนี้นะครับ ดูงาน โอเคฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าผมมีอัลบั้มสำเริงตอนที่ซื้อมาวันแรกแล้วก็ถ่ายรูปเดิมๆไว้นะฮะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าแข้งเครื่องเดิมเนี่ยกับทำสีอันเนี้ยครับว่ามันมีความแตกต่างอะไรบ้างนะครับ เผื่อท่านใดสนใจจะไปทำตามนะครับ ประกอบการตัดสินใจเนาะ โอเค วันนี้เต้ย Channel ช่องของเต้ยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ